สวัสดีครับ วันนี้พามาเปรียบเทียบความแตกต่างของตัวชุด combo set ที่ขายดีที่สุดของ Makita สิบสอง โวลต์ในท้องตลาด มาชมกันเลยนะครับว่าตัวชุด combo set ที่ขายดีที่สุดในท้องตลาดนะครับสองรุ่นนะครับจะเป็น CLX สองสองสี่ เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ CLX สองสองแปด เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับทั้ง สอง รุ่นเนี่ยมีลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะครับจะเห็นว่านะครับ CLX สองสองสี่ เนี่ยจะมีตัวไขควงกระแทกคือ ที ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ดี นะครับแล้วก็ ดี เอฟ สามสามสาม นะครับส่วน CLX สองสองแปด ก็จะเป็น ที ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ดี เหมือนกัน แต่ตัวสว่านจะให้เป็น เอช พี สามสามสาม นะครับตัวนี้ D-Dog นะครับเพราะฉะนั้นทั้ง สอง รุ่นเนี่ยครับทั้ง สอง ตัวเนี่ยมาพร้อม hard case กล่องอลูมิเนียมแบบนี้เหมือนกันนะครับทั้ง สอง รุ่นเลย แล้วก็จะให้แบตเตอรี่มา สอง ก้อนพร้อมแท่นชาร์จนะครับเดี๋ยวเราจะมา unbox กันให้ดูนะครับส่วนนะครับตัวไขควงกระแทกอะ ที ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ตัวเนี้ยครับจะให้มาเหมือนกันทั้งคู่นะครับจะแตกต่างกันแค่ตัวสว่านครับตัว สองสองสี่ CLX สองสองสี่ จะให้เป็นสว่านตัวที่กระแทกไม่ได้ CLX สองสองแปด จะให้เป็นสว่านตัวที่เป็น สาม ระบบ แล้วก็มีโหมดกระแทกปูนได้จะต่างกันแค่นั้นนะครับด้วยราคาที่แตกต่างกันนะครับประมาณ สองถึงสามร้อย บาทนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกนะครับลูกค้าบางท่านเขามีตัวไขควงกระแทกนะครับมีตัวสว่านไว้เจาะนะครับแต่ว่าลูกค้าบางคนอยากได้สว่านไปเจาะปูนนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับตัว เอช พี สามสามสาม เนี่ยทาง Makita แนะนำเจาะคอนกรีตไม่เกิน แปด มิลนะครับก็จะสามารถเจาะได้นะครับเกินกว่านั้นแนะนำเป็นรุ่น สิบแปด โวลต์ไปแทนนะครับจะเป็นเซตที่คุ้มค่าที่สุดของตัว สิบสอง โวลต์ซึ่งลูกค้าที่อยากได้ไขควงกระแทกอยู่แล้วเนี่ยจะเป็นไขควงที่ออกแบบมาสำหรับไขน็อตนะครับแล้วก็จะสามารถต่ออะแดปเตอร์ทำได้หลายอย่างนะครับตัวไขควงกระแทกตัวนี้ด้วยแรงบิดประมาณ หนึ่งร้อยสิบ นิวตันนะครับแต่ตัวสว่านพวกนี้แรงบิดจะอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด นิวตันแค่นั้นนะครับตัวไขควงกระแทกเนี่ยแรงบิดจะเยอะกว่ามหาศาลอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปตัวอย่างของตัวไขควงกระแทกมาให้ท่านชมกันนะครับว่ามันสามารถเจาะน็อตทำงานแบบไหนยังไงนะครับครับมาชมแพ็กเกจกันมั่งนะครับเดี๋ยวเราตัว สองสองสี่ นี่เราจะหยิบหลบออกไปก่อนนะครับมาชมตัว สองสองแปด กัน ครับมาเป็นกล่องที่น่าจะสวยที่สุดของ สิบสอง โวลต์แล้วนะครับเป็นกล่องขอบอลูมิเนียมมีมุมกาดนะครับกันกระแทกนะครับเป็นเหล็กนะครับแล้วก็ตัวขอบเป็นอลูมิเนียมทั้งเซตนะครับแล้วตัวนี้นะครับจะเป็นลิ้นชักนะครับสามารถเอ่อ สามารถเปิดออกมานะครับใส่เอ่อเครื่องมืออุปกรณ์เบตเตอร์เลตได้ข้างในนะครับบุกำมะหยี่นะฮะเรามาดูตัวจริงกันนะครับ มาแบบนี้เลยนะครับจะให้เป็นตัวสว่านนะครับอย่างตัว CLX สองสองแปด เนี่ยจะให้เป็นตัว สาม ระบบกระแทกได้ครับมา หนึ่ง ตัวนะครับพร้อมแบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อนนะครับไขควงกระแทกก็จะให้เป็น ที ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ เหมือนกันนะครับพร้อมแบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อนนะครับอย่างละตัวนะครับพร้อมแท่นชาร์จนะครับตัวนี้นะครับพร้อมดอกไขควงในนี้นะครับอีก สอง ดอกนะครับดอกไขควงในนี้นะครับเป็นตัวสั้นจิ๋วๆนี้อีก สอง ดอกนะครับสำหรับตัว เอช พี สามสามสาม หรือสว่าน ดี เอฟ สามสามสาม เนี่ยตัวนี้มันจะมีแรงบิดในระดับหนึ่งนะครับยี่สิบเจ็ด นิวตันจะไม่สามารถขันเกลียวปล่อยบางตัวให้จมไปในไม้ได้นะครับแต่ ที ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับเป็นไขควงกระแทกนะครับออกแบบแรงบิดนะครับในลักษณะการทำงานของการสะสมแรงบิดเพื่อกระแทกในแนวในแนวหมุนนะครับในแนวหมุน ขันของตัวไขควงนะครับ มันจะทำให้การขันน็อตเนี่ยที่ต้องการแรงบิดสูงๆเนี่ยทำได้ดีกว่าสว่านเยอะนะครับ สว่านนะครับที่แถมนะครับก็จะสามารถใช้ดอกสว่านก้านกลมทั่วไปได้เลยนะครับ แต่ว่าไขควงกระแทก ที ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ สำหรับการใช้งานที่ต้องการให้มีประสิทธิภาพนะครับ ตัวสว่านพวกนี้นะครับจะมีแรงบิดแค่ ยี่สิบเจ็ด นิวตัน จะสามารถขันเกลียวปล่อยนะครับเข้าไม้นะครับหรือมีแรงบิดในการขันได้แค่ระดับเดียวนะครับ ส่วนตัว ที ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ เนี่ยจะมีแรงบิดนะครับหนึ่งร้อยสิบ นิวตัน จะมากกว่าตัวนี้ประมาณเกือบ สี่ เท่าตัว เกือบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว ที ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ เนี่ยทาง Makita แนะนำให้ใช้ดอกไขควงที่ค่อนข้างจะได้มาตรฐานนะครับ มีคุณภาพ ตัวดอกไขควงเนี่ยจะรับแรงบิดได้สูงนะครับ และหัวไม่เยินง่ายนะครับ มีลูกค้าบางท่านนะครับนำตัวไขควงตัวเนี้ยที่มีแรงบิดสูงเนี่ยไปไขกับดอกไขควงธรรมดาแล้วดอกไขควงบิ่นแตกหัวน็อตก็จะเยินนะครับ หรือดอกไขควงไม่ได้มาตรฐานนะครับ ตัวหัวน็อตก็จะเยินมันจะมีส่วนทำให้ไม่สามารถขันน็อตเข้าได้ดีนะครับ คราวนี้ทาง Makita ครับแนะนำเป็น Special Package นะครับตัวนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อในเดือน เก้า ถึงเดือน สิบ นี้นะครับในเดือนกันยานะครับถึงตุลาคมนี้นะครับก็จะได้ชุดนี้นะครับเป็นชุดดอกไขควง สิบ ดอกนะครับมาชมกันนะครับ ตัวนี้มูลค่าประมาณ สามร้อย บาทนะครับจะมีนะครับเป็นดอกแฉกนะครับให้ สาม ดอกนะครับสามเบอร์เลยนะครับจะมีเป็นดอก torque นะครับดอกดาวนะครับเป็น ที สิบห้า ที ยี่สิบ และ ที ยี่สิบห้า นะครับจะเป็นดอกที่ใช้บ่อยมากๆนะครับแล้วก็จะมีดอกปากแบนนะครับแล้วก็จะมีดอกหกเหลี่ยมนะครับเบอร์สามแล้วก็เบอร์สี่นะครับให้มาในบล็อกยางนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็สามารถแขวนได้ด้วยนะครับพวงกุญแจแขวนน่ารักนะครับชุดนี้มูลค่าประมาณ สามร้อย บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อแยกนะครับตัวนี้เราก็มีจำหน่ายในราคา สามร้อย บาท จะได้ดอกเป็นดอกของ Makita แท้นะครับคุณภาพค่อนข้างดีจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์สองเบอร์สามตัวดอกเนี่ยความยาวประมาณ ห้าสิบ มิลหรือ สอง นิ้ว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใส่กับไขควงกระแทก ที ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ได้เลย เรียกได้ว่าคู่บารมีของ ที ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ เลยก็ว่าได้นะครับตัวนี้นะครับ เรามองเห็นว่าตัวดอกไขควงตัวเนี้ยนะครับตัว ที ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ จะต้องการใช้ดอกไขควงสี่แฉกเยอะที่สุดนะครับเป็นเบอร์ที่ใช้บ่อยที่สุดจะแถมตัวดอกไขควง Makita แท้ตัวดอกไขควงของ Makita แท้นะครับจะมีตาสแตมป์ของ Makita ทุกตัวนะครับเป็นดอกไขควงแฉกเบอร์สองนะครับแล้วก็ใช้ได้สองฝั่งด้วยตัวนี้มูลค่าดอกละยี่สิบห้าบาทแถมให้อีกสิบดอกฟรีทันทีนะครับทั้งหมดนี้มูลค่าของแถมของชุดนี้ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาทสำหรับลูกค้าที่ซื้อชุด combo set ซี แอล เอ็กซ์ สองสองสี่ และ สองสองแปด ในราคาที่แตกต่างจากเดิมนิดเดียวนะครับเป็น Special Package นะครับแต่ว่าได้ของแถมนะครับชุดดอกไขควงแล้วก็ไขควง Makita แท้นะครับทั้งหมดรวม ยี่สิบ ดอกนะครับมูลค่า ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับฟรีทันทีนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อที่เรานะครับของแถมมีจำนวนจำกัดนะครับสนใจก็สามารถติดต่อโปรโมชั่นหน้าเพจได้เลยนะครับเรียกได้ว่าชุดนี้ไม่ต้องไปหาดอกไขควงที่ไหนเพิ่มนะครับใช้กันยาวๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าหากท่านชอบคลิปนี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยซื้อที่เรานะครับลูกค้าใหม่นะครับซื้อเครื่องมือ Makita ที่เราดียังไงนะครับโชว์รูมอยู่ที่ชลบุรีนะครับผมจะมีโชว์รูมมาตรฐานนะครับขนาดใหญ่นะครับให้ท่านเลือกสินค้าได้มากมายในโชว์รูมเรานะครับสินค้าที่เราเป็นของแท้ประกันศูนย์นะครับสามารถเข้าศูนย์ Makita เอ เอส พี ได้ทั่วประเทศนะครับสินค้าส่วนใหญ่ของเราเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีสต็อกอยู่ที่โชว์รูมเลยพร้อมจัดส่งนะครับลูกค้าส่วนใหญ่ที่โอนเงินก่อนเที่ยงเราสามารถจัดส่งออกได้ในวันเดียวกันนะครับราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับผมแล้วก็สามารถออกใบกำกับภาษีมูลค่าเพิ่มได้ทุกชิ้นนะครับผมคงจะไม่เชยเกินไปนะครับถ้าหากท่านชอบคลิปนี้นะครับอยากให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารนะครับหรือโปรโมชั่นดีๆจากทางเรานะครับเพจ Makita Thailand ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ